อมรินทร์ทีวี
สวัสดีค่ะ ติดตาม GURU จราจรและดิฉันยุ้ยปิยฉัตรกรุณานนท์เช่นเดิมเลยนะคะ วันนี้นะคะมาดูการจราจรในช่วงเย็นกันค่ะ แต่ก่อนจะไปดูการจราจรบอกข่าวสำหรับคนที่ใช้บริการรถเมล์โดยเฉพาะกันหน่อยนะคะ เพราะว่าวันนี้กระทรวงคมนาคมได้มีการอนุมัติขึ้นค่าโดยสาร รถเมล์ร่วมบริการรถธรรมดา 1 บาท แล้วก็รถปรับอากาศระยะละ 1 บาท เริ่มวันที่ 10 กุมภาพันธ์นี้นะคะ สู้ๆค่ะ แต่ไม่ว่าคุณจะนั่งรถเมล์หรือว่าโดยสารรถอะไรก็ตามนะคะ จะกลับบ้านในเย็นวันนี้เนี่ยนะคะ มาดูการจราจรสดๆกันนะคะ ซึ่งตอนนี้เราจะพาคุณไปกันที่แยกศรีนครินทร์ค่ะว่าคึกคักแค่ไหน ติดตามกับกูรูภาคสนามของเรานะคะ คุณพัสิตาพงโกศลนะคะ สวัสดีตอนเย็นค่ะ คุณพัสิตาคะ
คุณปิยฉัตรคะ GURU จราจรกับดิฉันปัดพสิตานะคะ ดิฉันยืนอยู่บริเวณแยกศรีนครินทร์ค่ะ เรามาสำรวจเส้นทางการจราจรในช่วงเย็นวันนี้ก่อนกลับบ้านกันค่ะ รถที่รับมาจากเส้นศรีนครินทร์อุดมสุขนะคะ เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปแยกศรีนครินทร์เทพารักษ์หรือสมุทรปราการนะคะ ตอนนี้ปริมาณรถค่อนข้างที่จะมากแล้วละค่ะ แต่ก็ยังสามารถเคลื่อนตัวได้เรื่อยๆค่ะ เรามาดูกันที่เส้นฝั่งศรีนครินทร์อุดมสุขกันบ้างนะคะ เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังถนนลาซานหรือที่จะออกไปยังเส้นสุขุมวิทแบริ่งนะคะ ตอนนี้ปริมาณรถนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเพิ่มมากขึ้นแล้วล่ะค่ะ เนื่องมาจากว่าช่วงนี้นะคะ ถือว่าเป็นช่วงวิกฤตเป็นประจำทุกวันค่ะ ที่มีประชาชนนะคะ เริ่มทยอยที่จะกลับบ้านในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์แล้วก็ เด็กนักเรียนนะคะ เริ่มที่จะเลิกเรียนแล้วล่ะค่ะ จึงทำให้ปริมาณรถที่บริเวณจุดนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะติดขัด แต่ก็ยังสามารถเคลื่อนตัวได้ค่ะ จะเห็นได้ว่าตอนนี้นะคะ ท้ายแถวนะคะ เริ่มที่จะ ชะลอตัวค่ะที่บริเวณแยกศรีนครินทร์ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นภาพบรรยากาศโดยรวมค่ะ ที่บริเวณแยกศรีนครินทร์ค่ะ ช่วงนี้เรากลับไปยังคุณปิยฉัตรค่ะ
ขอบคุณค่ะกูรูปัดพัสิตานะคะ เดี๋ยวช่วงหน้านะคะยังมีต่อค่ะ เพราะว่าเราจะมีรายงาน 5 อันดับเส้นทางวิกฤตให้คุณได้เลี่ยงได้เลือกกันนะคะ เดี๋ยวกลับมาค่ะ
อมรินทร์ Baby and Kids Fair 25 กุมภาพันธ์ถึง 1 มีนาคมนี้ มาช็อปกันให้เพลินสุดๆ กับสินค้าเพื่อแม่และลูกน้อยลดสูงสุดถึง 80%งานเดียวที่ครบทุกสิ่งจุใจกว่า 300 บูธ สนุกกับการแข่งคลานดุกดิกเดินต่อแตะ ประกวดแม่ท้อง ประกวดหนูน้อยขึ้นปก Real Parenting แฟชั่นโชว์นายแบบนางแบบวัยน่ารัก อมรินทร์ Baby and Kids Fair 25 กุมภาพันธ์ถึง 1 มีนาคมนี้ ที่ไบเทคบางนา 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มอมรินทร์ครีเอท
ช่วงนี้นะคะมาดู 5 อันดับเส้นทางวิกฤตในเย็นวันศุกร์หรรษานี้นะคะ อันดับ 5 ไปกันเลยค่ะที่ถนนราชดำรินะคะที่จะมุ่งหน้าแยกประตูน้ำนะคะตอนนี้ติดขัดหนาแน่นที่แยกราชประสงค์แล้วนะคะ อันดับ 4 ถนนรัชดาภิเษกขาออกค่ะจากประชานุกูล มุ่งหน้าสะพานพระราม 7นะคะรถหนาแน่นค่ะ ติดขัดกลางสะพานแล้วเพราะว่ารถที่มาจากบางพลัดหรือว่าถนนสิรินธรมากทีเดียว อันดับ 3 ค่ะถนนอโศกมนตรีมุ่งหน้าอโศกเพชรนะคะติดสลับหยุดนิ่งเลย ท้ายสะสมที่แยกสุขุมวิทอันดับ 2 ค่ะถนนราชดำเนินขึ้นสะพานปิ่นเกล้านะคะเข้าถนนบรมราชชนนีรถมากเคลื่อนตัวช้านะคะเจ้าหน้าที่ต้องมีการเปิดช่องทางพิเศษด้วยนะคะตรงจุดนี้ส่วนอันดับหนึ่งนะคะที่วิกฤตสุดๆในเย็นวันนี้นะคะนั่นก็คือถนนพหลโยธินขาออกนั่นเองนะคะก็บริเวณแยกเกษตรนะคะที่จะมุ่งหน้าวงเวียนหลักสี่เป็นจุดตัดของถนนพหลโยธินถนนแจ้งวัฒนะแล้วก็รามอินทราด้วยหนาแน่นค่ะติดขัดนะคะแนะนำให้คุณใช้เส้นทางเลี่ยงนะคะเลือกใช้ถนนวิภาวดีรังสิตขาออกหรือว่าเลี่ยงเข้าซอยพหลโยธิน 21 23 49/1 ก็ได้แล้วก็ซอยพหลโยธิน 60 นะคะเพื่อไปงามวงวานแจ้งวัฒนะน่าจะดีกว่านะคะ พักสักครู่เดี๋ยวช่วงมาช่วงท้ายของ GURU จราจรค่ะ
แผ่นดินไหวภาคเหนือ อาถรรพ์เลข7ทำเตียงหักสอบปิดตำนานรักรอบสอง หนุ่มสาวแห่ขอลูก อุ๊ยป้าเขามาขอลูกกันค่ะ น้ำท่วมทางภาค มาได้ไงเนี่ย พี่หนูไปด้วย รู้ข่าวแม่นยำพร้อมกัน
M2F แจกฟรีทั่วประเทศแล้ววันนี้
จะชวนคุณผู้ชมเข้าไปดูที่แฟนเพจ Facebook ของเรานะคะ GURU จราจรหน้านี้เลยนะคะ เข้าไปได้เลยค่ะ แล้วคุณมีสิทธิ์ที่จะลุ้นรับเป็นหนังสือเล่มนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นหนังสือสู่อนันตการชีวิตฉันและสตีเฟนโฮกิงเป็นหนังสือที่ดีมากๆเลยนะคะ เป็นชีวิตของนักฟิสิกส์ชื่อก้องโลกเลย แล้วเขาต้องเผชิญกับโชคชะตาที่เขาเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะ เดี๋ยวไปดูหนังสือเล่มนี้กันนะคะ แต่ว่าคุณจะได้หรือไม่คุณต้องกดไลค์แล้วก็กดแชร์กิจกรรมนี้มากๆเลยนะคะขอให้โชคดีค่ะ และนี่คือทั้งหมดของ GURU จราจรนะคะ เช้าวันจันทร์พบกันใหม่นะคะ ดิฉันยุ้ยปิยฉัตรสวัสดีค่ะ